ก็สวัสดีนะครับช่วงบ่ายนะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่ อู่พัฒนกิจสาขา สุวินทวงศ์นะครับในส่วนตรงนี้นะครับวันนี้เรามาประจำการแล้วก็มาทำงานที่สาขาสุวินทวงศ์นะครับ นะวันนี้ลูกค้าก็เข้ามาใช้บริการหนึ่งลำนะฮะเป็น Toyota Revo นะฮะตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ลำนี้ก็ประสบอุบัติเหตุเฉี่ยวเสานะครับ โดนเสามานะครับก็เดี๋ยวดูแลบริการให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ โตโยต้า รีโวคันนี้นะฮะ อันนี้เป็นประกันภัยนะครับ ของ แอคซ่าประกันภัยนะครับคันนี้นะครับ นะฮะยางแบบนี้นะครับ ทางประกันรับผิดชอบให้นะครับ นะทั้งหน้าและหลังนะครับ นะฮะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจัดการดูแลให้ครับอู่พัฒนกิจสาขามีนบุรีครับ